สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มากู้เบ็ดโฟมครับ ที่ดักไว้เมื่อวานคลองไส้ไก่นี่ครับ น้ำไหลไปด้วยครับ เลยลองดักดูครับ ว่าจะมีปลาไหมขออนุญาตเปิดแมทครับ เอาไส้ไก่นี้ ดักดักไว้กันเลยครับ เป็นน้ำฟัง ลองดักดูครับดักด้วยเหยื่อ หนังวัวครับ ดู เอ้ย ดักด้วยเหยื่อหนังวัว ตีแล้วปลาไหล ไม่ได้ครับ เอาเข้าไปครับ โอ้ ลอยลาก เป็นได้จริงครับ ดักไว้ต่อครับ นี่แหละ เดี๋ยวต้องเก็บกู้ครับ เดี๋ยวจะมายามดู สองเลย ไปหลังต่อไปครับเดี๋ยวจะถ่ายเป็นจัดๆไปเลย ว่าหลังไหนติดหลังไหนไม่ติดครับ ดักไว้ประมาณสี่สิบกว่าหลังครับสี่สิบห้าหลัง อ่า ดูนี่ก่อน ไม่โดนครับเหยื่อยังอยู่ครับ ปักด้วยเหยื่อหนังวัว เพื่อจะได้ปลาไหลหรือมันเข้ากัน ดักดูเรื่อยๆเพื่อจะได้ อ่า หลัง โดนลากไปนึง ยังไงเนี่ย โดนลากอันนี้โดนลาก ได้อะไรดิ นี่ ดูดิ เอฟ ซี ทุกคน พันคอเข้าเห็นอะไรขาวๆเนี่ย ขาวขาวใจเย็น ลุ้นลุ้นลุ้นครับ เอฟ ซี เห็นขาวๆแล้วนั่น ตัวอะไรนะ พันคอข้าวเขา ค่อยๆลูดขึ้นครับ พันแน่นมากครับเนี่ย ดักด้วยเหยื่อหนังวัวครับ อู้ปลาดุกครับปลาดุก อู้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้ มีปลาก็มีตัวครับ มีปลามีโดน นี่ ปลาครับ ใหญ่มากปลาดุกครับ มัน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 ตัวแรกแห้งมันมาแล้วครับ อือ ตัวแรกแห้งมันมาแล้ว เนี่ย เสียดายตายครับ สงสัยติดเมื่อคืนนะมั้ง ไปหลังต่อไปครับ ตัวแรกแห้งมันมาแล้ว เบ็ดโฟม ใหญ่มากครับเนี่ย ป้า ฝั่งนี้ล่ะ ดักในนาอันนี้ดักในคลองไส้ไก่ ไม่ค่อยจะกินเลยคลองในคลองเนี่ย เผื่อจะได้ปลาไหลไงก็ ไม่มีอะไรกินเลย น้ำมันมาเยอะ น้ำมันมาเยอะแล้ว ไม่มีปลาจะกิน ไม่มีปลาจะกินเหยื่อ สุดแล้วฝั่งนี้สุดแล้วครับ ยัง ฝั่งนู้นอีกครับ ไป นี่ล่ะ โอ้ ได้แค่ตัวเดียวบ่พี่ เอฟ ซี ทุกคน นี่ หลังในฝั่ง ดักไว้ข้างฝั่งเลยครับ ฝั่งคันนา ว่าจนกว่าปลามันจะมาถึง เบ็ดเรา นี่ เพราะว่าน้ำมันเยอะ น้ำมาเรื่อยๆครับเนี่ย เรามีเบ็ดโฟมก็ใส่เบ็ดโฟมไปเลยครับ เราไม่มีเบ็ดคันคันเบ็ด มันไม่ได้ทำ เบ็ด เนี่ยลองสุดท้าย โอ้เหยื่อยังอยู่ครับเดี๋ยวดักไว้ต่อเลย ดักไว้ต่อเลย นะครับสองฝั่งเลย หลังสุดท้าย โอ้เดี๋ยวมันๆครับเดี๋ยวปลามันก็มาเห็น หาปลาไหล เนี่ยบรรยากาศเช้าๆ เนี่ย ว่าจะมาดักหนูแถวนี้ก็ รกมากครับเนี่ย บุกป่า เนี่ยคลองไส้ไก่ หาดักแถวนี้ กว่าปลามันจะมาถึงก็ กว่าจะเห็นเหยื่อเรา เราไม่ได้ใส่เบ็ดคัน เราใส่เบ็ดโฟมเอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าหมานอยู่ครับเนี่ยหมานอยู่ครับตัวนึงครับ นี่ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป เดี๋ยวจะไปดัก ทางไหนก็ติดตามครับทำคลิปอะไรก็ต้องติดตามนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เรามีเบ็ดโฟม เราก็ใส่เบ็ดโฟม ในช่วงนี้ช่วงน้ำหลากเนี่ย ถ้าใส่เบ็ดคันก็ ไม่ได้ทำเบ็ดคันครับ เราทำเบ็ดโฟมเอา นะครับ ดักเผื่อว่าจะโดดจะติดตอนเย็น จบไปซ้ำนี่เด้อครับสวัสดีครับบรรยากาศเช้าๆ เอฟ ซี ทุกท่านก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ช่วงนี้ ช่วงฤดูน้ำหลาก จุดที่น้ำท่วมก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ผลกระทบ นี่นี่ ดักไว้เลย ตอนเย็นจะไม่ย้ำมาย้ำดู ดักในโคลงนะครับปลาไม่ค่อยจะกิน ตรงเล็ก ว่าจะย้ายไปดักในนามั้ง ตอนเย็นก่อน ยังฝั่งนี้นี่ น้ำท่วมคันนาหมดเดินไม่ได้ครับ เปียกดินโคลน ลื่นครับ สวัสดีครับขอบคุณที่มารับชมให้กำลังใจครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ